อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ อ่าพ้อกันอีกแล้วครับ ตอนเที่ยงๆ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนดอกครับ อามือนี้ทั้งร้านครับ ก็ได้รับรถจากลูกค้าคันที่คันที่สิบสองครับ นะครับ เพิ่นก็เบิ่งคลิปเบิ่งหยังล่ะครับ จ้าวแรดดง เดี๋ยวนี้กำลังได้รับความนิยม ทั้งไก่ทั้งไก่ครับ อ้าวสวัสดีครับพ่อตาครับ นี่แหละครับเจ้าของ ผู้ดัดแปลงเจ้าของอู ฉายาหนึ่งก็คือ อีพ่อใหญ่สลอง นามสกุลเลี่ยเหล็ก <laughs> เลยติดปากแล้วซื้อเหรียญแล้วบริวางสิหรอครับ เอาครับ เดี๋ยวนี้ขั้นที่สิบสองนี่ครับ สร้างพ่อตาสลองนี่กำลังขึ้นข้านครับ เอาอันพ่อตาครับอัน เออดีใจน้ำเด้อครับเด้อลูกค้าสนใจดีให้ครับ บ่อยแต่ลงคลิปไปกับพากันเอารถไม่เฮ็ดรถ ดีใจน้ำครับ
เออผู้มักผู้มัก
ถือว่าคุณภาพครับ
ผู้มักก็เฮ็ด
อ่า ครับ
มาว่าสิใส่แต่สวยตามนั่นแหละ
ครับ
อ่ามันใส่เบิ่งมันดีบ่ดีก็มาเว้ากันฟัง
ครับ
จะแก้ไขไปนำ
ครับ
บ่แม่นทำท่าย่องใส่กันนี่
<laughs> อันผู้เพิ่นอยู่ใกล้มอง รถไถดังๆเพิ่นก็ได้มาหาเฮาแหม่ โอ้ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเนาะแม่นบ่พ่อตา อ่าครับเอาพ่อตาอันลูกค้าเพิ่นเอารถมาแล้ว เฮ็ดจังไดแหน่ครับบัดนี้เอาเอาเว้า ลูกค้าเพิ่นฟังดู เบิ่งเอาเด้อครับรถลูกค้าคันนี้ก็เลย อ่าถ้าได้บอกดอกว่ามาแตาใส
อัน ที่เขาเติมใหม่ก็คือ วางคานแหละ
ครับวางคานนี่ครับนี่
ครับว่าง วางคานเหล็กสาม
ยาวประมาณเท่าไหร่ตาจากอันเฟี้ยงไทยนี่
เอ่อประมาณ เมตร
สองเมตรได้บ่นี่
เมตรเมตรเมตรกว่าๆถ้าจากจากจากฐานนี่ไป
จากฐานนี่ไป
เมตรเจ็ดสิบเมตรประมาณนี้แหละ
เมตรเจ็ดสิบ โอ้ฮอด
ฮอดกัน
ฮอดสุดมันบ่ครับนี่ เมตรเจ็ดสิบ
บ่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 ฮอดรอเด้
เออบ่ฮอดล้อ
แม่น
ครับอันนี้ไม่ยังครับนี่โค้งยังนี่ออกมานี่
ตัวเนี้ย
ครับ
อ๋อตัวนี้ก็ที่เป็นพื้นพื้นเหยียบพื้นเหยียบแบบนี้
โอ้ มองยางขึ้นยางลงติ
แม่น
ครับ มองใส่ซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
พื้นเหยียบ อันนี้ก็คือ
มองคันเร่ง
มอง เหยียบซอยเลี้ยวซ้ายขวา
ครับ
อันนี้คันเร่ง
คันเร่งอ๋อ
อ่า ตัวพื้นตัวนั้นก็จะมาวางซะนี่
ครับครับโอ้นี่พื้น กว้างครับนั่งได้พุ่นละครับ มานั่งได้ โอ้บางคนคือแน่นอนแต่ครับ
แม่น
คือว่าถอดได้ผลแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับถอดได้
โอ้เป็นหยังค่อย อัปเดตใหม่เด้อครับ บางโคนนี่ตะกี้ก็ตายโตบาดนี้
เออ
เปลี่ยนได้
คือปัญหาของรุ่นแรก
ครับ
รุ่นแรก เอ่อเสียบตาย
เอ
เวลาเราสิเปลี่ยนอุปกรณ์อย่างลูกปืน
อย่ามเปลี่ยนสายเบรกย่ามเปลี่ยน
เอ่ออันนั้นนี่ หรือสิ
อ่าซ่อมเฟียงท้ายนี่มันยากมันบ่ทอตา
อ่า ลูกปืนแตกลูกปืนหยังยากบัด
เออ
ก็เลยมาคิดใหม่
มางออกมาให้เบิด
ก็ย้อนความความยากของเจ้าของ
เออข้าน
เขาคน
ข้านก็เลยสลัดอืม
ลูกค้าเอ่อลูกค้ารถมาเปลี่ยนลูกปืนแล้วเอาละฉันเป็นคนทำฉันเป็นผู้เจียวออกบัด
ครับ
แต่ว่าคิดใหม่ว่ากูต้องเฮ็ดให้มันถอดได้
ครับ
เพราะว่าเวลาเราไปห้างอยู่ห้างงานหน้าเราก็ถอดได้
ครับครับ
ถอด
คือเจ้าของรถนี่สามารถถอดซ่อมได้เลย
ถอดมาซื้ออะไรได้เลย
คือเออ
ก็ไปซุกได้เองได้
ครับ บ่ได้ยาก
อ่ามันสะดวกบ่ต้องว่าต้องลากเรียนมาหาช่าง
โอ้ ครับ
ช่างก็มาตัดนั่นตัดนี่เอามามาตัดแล้วประกอบบ่คือเก่าก็เอาละเสียศูนย์ไป
ครับ บาดนี้อัน
บ่นี่
อ่าบอสนี่ก็ทันสมัยแล้วแม่นบ่ครับบาดนี้เอายกเบิ่งดูยกได้ไปเดียวนี่
บ่
ครับเดี๋ยวนี้ตะกี้เป็นเก้าอี้พลาสติกเด้อครับเด้อ
บ่
เดี๋ยวนี้ ก๊อปปี้ นะครับเฮ็ดเองเลยครับบาดเนี่ย เป็นเบาะเหล็กต่อไปก็สิหุ้มเบาะ
ก็สิได้มือโพ่งเบิดนะ
เออ เฮ็ด hand handmade เลยเด้อครับ เอาบาดนี้ล้อครับอัน ทางร้านได้มาล้อ
ครับคือล้อ
ล้ออันมัน อย่างบ่ดีก็เปลี่ยนให้แม่นบ่ครับเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนให้ครับเปลี่ยนใส่
เอ่อในงบในราคาเว้ากันล่ะแม่นบ่
แม่นราคาที่ตกลงกับลูกค้าไว้
ครับ ครับตกกันตกลงกันไว้
แล้วที่นี่ อืม ก็เกิดว่าเออกันกันยางยังใหม่อยู่
อ่า
ก็บ่เอาก็ได้
ครับ
บ่มีหยัง แล้วที่นี่อ่าเป็นหยังรถ มันคือทรงเชฟบะเชฟบะคือคันมันผู้หญิงก็ดากเชฟบะเนาะ
เออ ครับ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 
มันคือต่อออกครับ
เออเออมาเบิ่งทั้งพี่ครับบาทนี่
ใช่
นี่ครับ เป็นหยังรถเฮาก็ได้หุ่น
อืม
ความสูงเป็นหยังได้ความกว้างก็ก็ได้ ย้อนหยังนี่ครับ
อันนี้เราต่อ
ทางร้านของเฮาต่ออหยังต่อหยังเขาเอิ้นเนาะพ่อตา
เผาต่อ
เออ
ขอต่อ
ใส่ขอต่อต่อจากเผาครับ
อืม
ข้างละบ่ต่ำแต่สิบห้าเส้นครับ
นี่ อืม นั่น
อ่าขอต่อตัวนี้
นั่นอืม แล้วบัดนี้รถแต่ละยี่ห้อความกว้างของ
ครับครับ
ของเพลานี่บ่เท่ากันเด้อบัดนี้
ครับ
บางคันก็ บ่ยาวบางคันก็ยาวแม่นแม่นยี่ห้อเดียวกันก็ต่าง
ครับ ครับ
โค้งสิบ่คักบ่เท่ากัน เราต้องมาโม่ใส่
อืม อ่า
ในระหว่างล้อหน้าล้อหลังโม่โม่ใส่ต่างหาก
ครับครับ
แล้วก็คานคานคือกัน
เฮาต่อแล้วมันต้องสัมพันธ์กับคานหน้าอีกแม่นบ่ครับ
ครับแม่นเราก็เบิ่งข้างหลังเป็นหลักก่อน
เออ ครับ
ว่าเราสิเอา แก้มหน้าเท่าใดเพื่อเวลาไถมันรถมันสิได้ตรงบ่เป๋บ่หยัง
เอ อ ครับ มันก็เกี่ยวกับโค้งผานหลังอีกเนาะ
แม่น
ทั้งนี้ก็เฮ็ดแล้วนะครับ
เฮ็ดจ้ะ
ครับอย่างอย่างไม้ครับ
อืม
นี่
อย่างใหม่ อ่านี่ก็รื้อออกกำลังสิประกอบ
ครับ
ประกอบ
ตัวนี้ก็สิมาเริ่มแต่ง
ใส่เหล็ก
ครับ แต่ง
อ่า
แต่งซอยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใส่บูท แต่งซอยเลี้ยวแล้วก็สิเฮ็ด
อ่ามองนี้
แขน
ครับ
แขนเฮ็ดผาน
ครับ
อันเกียร์
แล้วก็ทั้งร้านก็เฮ็ดอัน อันนี้ได้ยินว่าเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเขาเฮ็ดเกียร์ง่ายๆปานนั้นนี่
เกียร์เฮ็ดแล้วครับนี่
อ่า ครับ
ง่ายๆระบบเกียร์
ครับ
มันก็บ่ต้องไปนี่ก็บ่ได้ดูแลมันหยัง
เออ
ขันน็อตไว้ก็อีกสิบปีก็บ่ขาด
ครับระบบเกียร์ง่ายๆครับ
ใช่ไหมก็ใส่จระบีมันจักหน่อย
ครับ
เพื่อมันบ่ดัง
อืม
อืม
อันนี้นาเท่าไหร่ครับนี่คันนี่
อันนี้มันเป็นโครงการสร้างมันสิว่างอยู่สองหม้อง
โค้ง ครับ ว่างสองหมอง
ครับ
เออ
มันสิว่างสองหม้อง
ว่างจังไดพ่อตาเอาเอาเอานี่ ทั้งร้านสิเอาอันขั้นเกียร์ไว้ออกออกมาไว้ทั้งข่างนะครับด้วยสะดวกสบาย นะครับเจ้าของเขา
สมมติ
เจ้าของเพิ่นกระลึงเอาละเอานี่
สมมติว่าเกียร์ถอยมันว่า
นี่ครับ เกียร์ถอย
ถอยดึงขึ้น
ครับ
อันนี้เกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง
โค้งนี่เด่น
ครับโค้งนี่มันบ่คือกันครับ
บัดนี้ ต่อมาก็สิเป็นเกียร์หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้ว่าง
ว่าง
สอง
<laughs> สอง ว่าง
มันมัน
ว่าง
อ่านี่สองว่างหนึ่ง
ว่างหนึ่งว่าง
ว่างแล้วก็ถอย
ถอยโอ้
โครงการสร้างเห็นมัน
เออ
สามขั้นล่ะที่ที่เฮ็ด
ครับครับ
เพราะมันสิเฮ็ดคือกันบ่ได้บาง
ครับ
ทั้งตรงนั้น
ครับ
ตรงนั้นว่างเดียว ตัวนั้นโค้งกระทิงแดง
ครับ คือก็หลายคนอยู่เป็นบ่บ่ตานโทรถามว่าผมมีโค้งนั่นโค้งนี่
เออต้องนั่นแหละ
โอ้แต่ละโค้งนี่ก็หมายก็ว่ามันเกียร์บ่คือกัน
บ่คือกัน ครับมาสวัสดีโอ้ยเฮ็ดตรงไม้ผมแน่บ่ได้เพราะว่าเราต้องเบิ่งโค้ง
ครับ ครับ
เบิ่งระบบเกียร์มันนำ
ครับ
จังคันนั้นก็คันนั้นว่างหม้องเดียวนี่
ครับ
คันนั้นสิง่ายกว่า
ครับ
อันนี้ว่างสองหม้อง
อืม
แต่ก็เฮ็ดได้เบิดทุกอันนั้นล่ะ
ครับ
เฮ็ดได้เบิดทุกโค้ง
ครับในราคาเจ็ดหมื่นนี่ ไม่เบิดครับ
ได้ของใหม่
อ่าไม่ตามตามมันนั่นแหละครับตามต้นแบบแหละครับว่าว่าล้อหน้าล้อหลังทั้งร้านเขาก็เปลี่ยนไม่เบิด แต่ว่าผานนี่มาสองผาน ทั้งร้านก็สิเปลี่ยนให้ไม่อีกสองผานเป็นสี่ผานอันมันแรงหลาย
อ่ามันบ่มีใบก็หาให้
ครับนี่ก็แต่งให้นะครับ คือทั้งร้านเขาเน้นคุณภาพ ว่าจังไดก็ออกไปยังสั้นละครับตามคลิปนั่นละครับ มีระบบไฟมีระบบอิหยัง เรียบร้อย พร้อมที่สิใช้งาน ครับให้ลูกค้าสำบายใจเด้อครับเด้อ อ่าทั้งร้านนี่ว่าด้วยความจริงนะครับ คือ คุณภาพมาก่อนครับ นะ แล้วลูกค้าเพิ่นก็เชื่อถือเพิ่นก็สิตามมา ว่าจะลงคลิปไปก็มานี่ครับขั้นที่สิบสองครับนี่ นี่เฮ็ดอยู่นี่แหละครับ เพิ่นมาสามสี่หมื่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น นะครับอัน รถลูกค้าออกไปไว้ ก็เป็นผลงานของเฮา นะครับเด้อ อันผู้ ท่านผู้ชมหรือผู้ที่ตามนะครับสนใจก็ โทรมาครับเบอร์ช่องก็ได้ เบอร์ ร้านก็ได้ครับ นะมีสองเบอร์
ตัวนี้จะเป็นฐาน
ได้ครับ
ตัวนี้จะเป็นฐานนะ
โอ
ใส่ใบมีด
้ ครับอันนี้ เป็นข้าน
ครับนี่ข้านใบมีดนี่
อ่าเป็นฐานข้าน ใบมีดดันดินครับ นี่นี่ใบมีดดันดินก็อยู่นี่แหละครับนี่
ข้าน
นี่ครับนี่
ใบมีดที่สุด
ข้านใบมีดดันดินครับนี่นี่ ครับ อ่าชุดข้านหนาก็เฮ็ดแล้วครับนี่ นี่แหละครับชุดข้านหนา ไส้เล็กหนานี่ครับเด้อ นะครับมีบูดมีหยัง เรียบร้อยความที่สิใส่ นี่ครับ อ่าลูกค้าก็ทั้งอยู่ทั้งบ้านกุดสิมพุ่นล่ะครับ นะ เพิ่นมาเพิ่นเห็นปั๊บเพิ่นก็มาเลยครับ เออขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ลูกค้ารายแรกครับ อ่าเพิ่นมานะครับ หมายก็ว่า จากการ อ่า ออกคลิปไปอ่า เพิ่นก็มาเลยเพิ่นมักเว้ากันกับลูกกับเมียแล้วโอเคมาเลย นะครับเอาผู้ผู้ใดท่านในมากอะ ติดต่อได้ครับเด้อสิให้ไปฮับ ไปสิมาส่งนะครับ ที่หลักๆต้องเอามาอย่างแน่เนี่ยเอ่อต้องเอาอย่างมาแน่ก่อนพอตาเอาเว้าดู
อ่าก็คือรถเฮามีหยังก็เอามามาเดินชุดของเดินตามมัน
ครับ
เฮามีขาดเอามา
เออ
สิได้เฮ็ดหูใส่ให้
ครับ
อ่ามีผานเก่าใหม่ก็จ้างเอามา
ครับ
ก็สิได้เอาโค้งต่อโค้ง
ครับ
ให้มันยาวขึ้น
ครับครับ
ก็ใส่สี่ผานไว้
ครับ
ยามนั้นเฮาอยากใส่จักผานก็ใส่ได้บัดนี้
อืม
นั่นล่ะ
บ้านนี้อันพ่อตา อันเพิ่นมักอีหลีเนี่ยไอ้รถจักสิบจักบาท
ได้คือกัน
จักเศร้าได้บ่นี่
ได้
เออนานเห็นบ่ครับเอา
อยู่กับ
อันผู้เพิ่นมักอีหลีเพิ่นสิฟ้าวมานี่คือจังคันนี่ล่ะครับอ่า
แต่ว่าจะเว้าจะเว้าหวานกันเว้าหวานแล้วมันลดหลาย
อ่านี่แหละครับ
เจอคนบ่วันบ่ได้รถ
ครับ เนี่ยเนี่ยเห็นว่าพ่อตาแล้วว่า
มีหยังก็มีหลายหน่อยก็คุยกันคือเก่านั่นล่ะ
เออ ครับครับ ว่าแตมาหอดมาถึง
ครับ
ว่าได้เป็นสู้เป็นลูกเป็นเมียเป็นผัวกันเด้เนี่ย <laughs> ว่าได้เป็นดองกันเด้ เอา คลิปนี้ผู้ใดผู้เพิ่นคอมเมนต์มาว่าโอ้ยน่าลงอีกให้ก็เลยจัดให้ครับนี่ เอาการวางคาน
กำลังประกอบกับคันนั้นก็
อ่าเฮ็ดจังได
คันนั้นก็สมบูรณ์ขึ้นมาแหน่ใกล้สิแล้วแล้ว
ครับ ครับครับ เอาขอขอบคุณ พ่อตาหลายๆด้วยครับ เด้
คร
อั
บครับสวัสดี
ให้ค้ำให้คุณให้โชคให้หมาน
อยู่ยาวๆ
จ่ายเงินดอกให้ไว้เนี่ย